ครับพี่น้องครับวันนี้เรายังอยู่ที่ ฟาร์มควายนะครับแต่ว่าวันนี้ <coughs> มา เสนอพี่น้องในการเปิดราคานะครับวันนี้มีควายมาให้เลือกชมกันเนี่ยทั้งหมด4ตัวนะครับมีทั้งตัวเล็กแล้วก็มีทั้งแม่สาวนะครับหย่านมแล้ว1ตัวแล้วก็ ยังไม่หย่านมอีก2ตัวนะครับ ราคาในการเปิดราคาที่ร้องออกไปเนี่ยฮะเป็นราคาที่ ผู้ขายนะฮะมีความประสงค์ที่อยากจะ เปิดให้ชมในราคานี้นะครับส่วนพี่น้องที่อยากจะซื้อหรือว่าสนใจอะไรยังไงเนี่ยก็คืออยากจะให้เข้ามาดูตัวจริงนะครับอยากให้เข้ามาชมที่ฟาร์มนะฮะส่วนเรื่องความพอใจจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องเองนะครับแต่ผมแนะนำว่าฟาร์มนี้นะฮะสวยจริงๆนะครับ มีได้แชมป์ อีกหลายตัวมากมายเลยนะครับยังไงก็แวะมาดูมาชมกันครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ น้องโฟกนะครับจะมาเปิดราคาควายนะครับให้พี่น้องได้ เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่นี่วันนี้เนี่ยมีควายมาเปิดราคาทั้งหมดกี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
4ตัวเป็นเพศ
เพศผู้สามครับ
ครับ
เพศเมียหนึ่งครับ
เพศผู้3เพศเมีย1นะฮะ
ครับ
มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆ
ครับ
ถึงตัวสาวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเริ่มตัวแรกเลยก็คือตัวที่รูปๆคำๆอยู่เนี่ยครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ เป็นใครมาจากไหนครับผม
เป็นลูก ทองใบครับผสมกับแม่เผือกที่บ้านครับ
ครับ ครับผม
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
10 เดือนครับ
อายุประมาณ10เดือนเพ
ครับเพศผู้ครับ
ศผู้อายุ10เดือนเผือก ทั้งหมดเลย นะครับพี่น้องครับเผือกแท้ๆ
ครับ
นะฮะแม้กระทั่งเล็บก็ยังสีขาว นะฮะจมูกชมพูเขาก็ ชมพูนะครับ พ่อเป็นใครนะครับ
ทองใบครับ
ทองใบครับผมแม่
ครับ แม่เป็นจียอนครับ
จียอนก็คือเป็นแม่ใน
เป็นควายชลบุรีเนี่ยครับ
เป็นควายชลบุรีเป็นในฟาร์มเราไหม
ครับ เป็นในฟาร์มเราครับ
โอเคครับผม
ลูกเกิดในฟาร์มครับ
ครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่หรือนี่ครับ
ตัวนี้ครับ
ผมไม่แน่ใจครับ
สัก120ถึงไหม
น่าจะถึงครับน่าจะ
โฟกสูงเท่าไหร่ครับ
โฟกสูง175ครับ
เจ้าของควายอาจจะสูงไปนิดนึงนะพี่น้อง175ก็เลยทำให้ควายดูเตี้ยแต่ควายตัวไม่เตี้ยนะครับผมว่าสักเมตร10 ถึง 20ได้นะฮะ
ครับ
วัดด้วยสายตาเอาละครับพี่น้องอยากรู้แล้วล่ะว่าราคาร้องไว้เท่าไหร่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
250,000ครับ
250,000 บาท
ครับ
หย่านมแล้ว
ครับ
หย่านมแล้วนะครับพี่น้องครับ 250,000 บาทก็คือ จับได้เลยเนาะ
จับได้ครับ
ราคานี้ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ครับ
จัดส่งเป็นยังไงส่งฟรีหรือว่าคุยกันอีกทีนึง
เรามาคุยกันอีกทีก็ได้อยากให้ชมตัวจริงมากกว่าครับ
ที่สำคัญคือแนะนำให้มาดูมาชมตัวจริงก่อน
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะ ตัวนี้ ต่อยอดทำพ่อพันธุ์ได้เลยไหม
ได้ครับ
ได้แน่ๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าพ่อนี่ก็คือทองใบนะครับแม่ก็คือแม่สูงเท่าไหร่
แม่สูงประมาณ140กว่าครับ
แม่สูงประมาณ140กว่านะครับพี่น้องครับ 250,000 บาทต่อรองได้มีชื่อไหมครับตัวนี้
เพชรจ้าครับ
เพชรจ้า
ครับ
นะครับพี่น้องจำชื่อไว้นะครับนี่คือเจ้าเพชรจ้านะครับ เอาละครับไปดูตัวต่อไปกัน ตัวที่2ในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวเล็กนี่ใช่ไหมครับโฟก
ใช่ครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
2 เดือนครับ
2 เดือนนะฮะยังไม่หย่านมนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ราคาที่จะเปิดในวันนี้คือจับตอน
จับตอน10 เดือนครับ
อย่าง จับตอน10 เดือน
10 เดือนครับ
ก็คือถ้าใครสนใจนี่สามารถจองไว้ก่อนได้เลย
ได้ครับ
10 เดือนมายกไปเลย
ใช่ครับ
ครับผม พ่อเป็นใครครับ
ตะวันฉายชัยชนะฟาร์มครับ
ตะวันฉายชัยชนะฟาร์มไม่ใช่ตะวันฉายนักมวยนะ
ครับไม่ใช่ครับ
ครับผมนี่ฮะ ตอนนี้อายุ2 เดือนนะครับแต่ว่าจุดเด่นเลยก็คือกล้ามเนื้อท้ายเริ่มมาแล้วพี่น้องนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แหมควายที่นี่ท้ายสวยจริงๆครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ ดูเลยครับควาย2 เดือนนะ นี่ฮะแม่เขาคือ
แม่มะลิครับ
ก็คือตัวเผือกนะฮะก็คือตัวนี้นะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่เผือก
ใช่ครับ 140กว่าเหมือนกันครับ140 บวกครับ
ประมาณ 140 กว่านะครับนี่ฮะนี่คือแม่ของเขานะครับ
ครับ
ให้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
สาม
ตัวนี้คือตัวที่3นะครับเป็นตัวผู้นะ
ตัวที่สามครับ ครับ ตัวผู้ครับ
เอาละครับเปิดไว้ที่ราคา
250,000เหมือนกันครับ
250,000 เหมือนกันจับ 10 เดือน
ครับ 10 เดือนครับ
นะฮะ จับ10 เดือนก็คือ10 เดือนก็จะเท่ากับเผือกตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็แต่ว่าควายนี่ปกติเราจะให้หย่านมประมาณกี่เดือนครับฟาร์มเรา
ก็10 เดือนครับ10 เดือนเขาก็มาเริ่มมาจับกันแล้วครับ
ประมาณ10 เดือนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะช้ากว่าวัวหน่อย
ครับช้ากว่างัว
ถ้าวัวก็ประมาณ 6-7 เดือนก็จับหย่าแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับ 250,000 บาทนะฮะสนใจยังไงฮะจองไว้ได้
จองได้ครับมาดูตัวจริงดีกว่าครับอยากให้มาดูตัวจริงแล้วก็คุยกัน
จองไว้ได้เนาะ มาดูตัวจริงถ้าถูกใจก็ เรื่องมัดจงมัดจำหรือว่าเรื่อง กติกามารยาทในการซื้อขายผมก็ขอให้เป็นระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับพี่น้องครับเอาละครับไปดูตัวต่อไปกันครับ
ใช่ครับครับ
เอาละครับแล้วก็นี่ก็คือ ตัวที่3นะฮะวันนี้ที่ ฟาร์มของน้องโฟกนะครับ ยินดีที่นำเสนอนะฮะเปิดราคาให้ชมกันวันนี้นะครับก็ ตัวนี้เป็นเพศผู้อีก
ใช่ครับ
นะฮะ พ่อเขาเป็นใครครับ
เทพมงคลครับ
เทพมงคลนะฮะ
ควายงามดอนมหาครับ
ครับผมเทพมงคลควายงามดอนมหาแม่ก็คือ
แม่อุ้มครับ
แม่อุ้มที่ ออกคลิปไปแล้วได้แชมป์ หลายแชมป์มากๆนะฮะก็คือนอนอยู่นี่นะครับนะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้2 เดือนครับ
2 เดือนพอๆกับตัวเมื่อกี้เลย
ใช่ครับเกิดไล่ๆกันเลยครับ
ครับผมแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ สูงลอยแล้วก็ลึกกว่าตัวที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ ที่สำคัญอัตลักษณ์เริ่มออกแล้วพี่น้อง คอเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับ เอาละครับพี่น้องอยากรู้แล้วล่ะนะฮะราคาเปิดไว้ที่
500,000ครับ
500,000 บาท
ครับ
นะครับ10 เดือนจับ
10 เดือนจับเหมือนกันครับ
แนะนำมาดูตัวจริง
มาดูตัวจริงดีกว่าครับ
แต่ว่า ตัวนี้ผมบอกว่าสวยกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้เยอะเลยพี่น้องครับแม่เขาดุไหมครับ
ไม่ดุครับ
ผมอยากถ่ายช่วงท้ายให้พี่น้องดูหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาต มาทางนี้นิดนึงฮะตรงนี้มันย้อนแสงไป
ได้ครับ
นะครับ
ถอยหน่อยลูก
ตัวเล็กนี่ นี่ครับนี่ครับเอาละครับเนี่ยชัดเจนเลยฮะ ผมบอกแล้วว่าควายที่นี่เนี่ย ท้ายเนี่ยสวยจริงๆพี่น้องท้ายใหญ่มากๆเนี่ยดูฮะควาย2 เดือนนะ นี่นะนี่คือควาย2 เดือนพี่น้องครับ
ครับ
เปิดไว้ 500,000 บาทราคาต่อรองได้ไหม
ก็เอามาดูตัวจริงครับแล้วคุยกันได้ครับเรื่อง
มาดูก่อนถ้าชอบจริงๆคุยกัน
ครับ
นะฮะ อายุ2 เดือนมี
ครับ มีใบ
พ่อเป็นใครครับ
พ่อเทพมงคลครับ
เทพมงคลแม่ก็คือแม่อุ้มนะฮะ
แม่อุ้มครับ
ทับจริงใช่ไหม
ทับผสมจริงครับ
เทพมงคลนี่ของพี่
บินบอระบือครับ
บินบลบือครับผมนะฮะ นี่คือลูกของเทพมงคลของฟาร์มของพี่บินบลบือนะครับโอ้โหตัวนี้ โฟกกระซิบบอกผมตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า ตัวนี้ชอบมากๆเลยนะถ้าราคาหลุดกว่านี้หรือว่าต่อเยอะโฟกบอกว่าจะเก็บไว้เลี้ยงเอง <laughs> ตัวนี้จะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์เองเลยเพราะว่า
ใช่ครับจะเก็บไว้ <laughs> ครับ
มันสวยดีพี่น้องครับแล้วแม่เขาก็ไม่ธรรมดาฮะแชมป์หลายรางวัลเลยนะฮะของชลบุรีเนี่ยครับนะฮะเอาละครับไปดูตัวสุดท้ายตัวนั้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับพี่น้องครับไปกันเลย
ใช่ครับ
ครับผมนี่คือตัวที่4นะฮะตัวสุดท้ายวันนี้ที่ เราจะเปิดราคาให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับได้เลือกซื้อได้ตัดสินใจหรือว่า เอาไปเป็นการเปรียบเทียบก็ได้นะครับนะว่าราคาแบบนี้ควายแบบนี้ ซื้อได้ไหมนะครับนะเอาละครับตัวนี้เป็นใครมาจากไหนครับโฟก
น้องแต้วครับ
น้องแต้วนะครับ
ครับ
อายุ
2 ปีพอดีครับ
ประมาณ2 ปีสูง
สูงประมาณ145บวกนะครับ
ประมาณ145นะครับพ่อเป็นใครครับ
พ่อเป็นป่าเงินครับอุทัย
ป๋าเงินอุทัยนะครับแม่ละครับ
แม่เป็นแม่ต่ายของชลบุรีเนี่ยครับ
เป็นแม่ต่ายของชลบุรีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า อุทัยนะฮะมาผสมกับชลบุรี เลยออกได้ออกมาก็คือเป็นน้องแต้วก็คือตัวนี้นะครับนะจุดเด่นของเขาคืออะไรครับผม
กล้ามเนื้อครับ
ครับผม นี่ฮะท้ายมาเต็มนะครับกล้ามเนื้อมาที่หนึ่งเลยนะฮะอายุ2 ขวบนะครับ กล้ามเนื้อ นะฮะควาย สูงประมาณ100
45 บวกเนี่ยครับ
ได้วัดไหม
ไม่ได้วัดเลยครับ
ประมาณ 145
ครับบวกขึ้นครับ
ครับผม ลึกดีพี่น้องครับหนาด้วยอ่ะให้ดูใกล้ๆแข้งขา กีบเท้าข้อขาเป็นไงฮะ นะฮะคอตา อัตลักษณ์ครบเลยนะฮะตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เอาละครับโฟก พี่น้องอยากรู้แล้วครับ ราคาเปิดไว้แม่นี้เท่าไหร่ครับ
1,500,000ครับ
1,500,000 บาทพี่น้องครับ นะฮะตัวนี้เคยมีคนมาให้ราคาแล้วหรือยัง
เคยแล้วครับ
เขาให้เท่าไหร่
700,000ครับ
เคยให้ 700,000 แต่เรายังไม่ถูกใจ
ยังครับ
ครับผม 1,500,000 บาทนี่คือคุยกันได้
คุยได้ครับ
มาดูตัวจริงก่อน
มาดูตัวจริงก่อนครับ
ครับผม บอกพิกัดบอกเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
อยู่ซอย12ครับ จังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ผมก็098ครับ
ครับ
359 6414ครับ
ครับผม โอ้โหตัวพี่น้องครับมีคนมาให้ไว้แล้วนะฮะแต่ว่าราคายังไม่ถูกใจ วันนี้ก็เลยขอออกสื่อสักนิดนึงนะครับเผื่อว่า พี่น้องที่ชมอยู่ทางหลายๆจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยครับอยากจะมาดูมาชมตัวจริงมาได้เลยนะครับตัวนี้ผม รับรองเลยว่าตัวนี้ใหญ่ นะฮะ หนานะครับความหนาความใหญ่เนี่ยคือจุดเด่นคือกระดูกนะครับกระดูกใหญ่มากๆตัวนี้พี่น้องครับนะฮะแล้วก็หน้าตา นะฮะสะสวยเลยทีเดียวนะครับนะ โอ้ เนี่ยครับ ให้พี่น้องได้ดูชัดๆเลยนะครับ ควายทุกตัวของเราที่นี่ ประกันอะไรบ้างครับผม
ประกันหมดครับคือ ถ้ามีตำหนิตรงไหนบอกหมดครับ
แต่ว่าไม่มีตำหนิเนาะ
ไม่มีตำหนิครับตัวนี้ครับ
ประกันตำหนินะครับนะ ครับผมรับประกันตำหนิ 1,500,000 บาทนะครับ แนะนำว่ามาดูตัวจริง นะครับผม เอาละครับก็ อิ่มอกอิ่มใจจุใจกันเลยทีเดียววันนี้เปิดราคาให้พี่น้องได้ชม4ตัวนะครับมีทั้ง สายเผือกนะครับ10 เดือนพร้อมจับพร้อมไปได้เลยแล้วก็ มีตัวเล็กอีก2ตัวนะครับที่พร้อมที่จะให้จับตอน10
ครับ
เดือนนะฮะหย่านมมาจับได้เลย
ครับ
แล้วก็แม่สาวตัวนี้ ผมลืมไปว่าท้องหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ท้องเนาะ
ยังไม่ผสมครับ
ยังไม่ผสมเป็นสัตว์บ้างหรือยังครับ
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วแต่เรายังไม่ใส่อะไร
ยังไม่ยังครับ
ก็รอนะครับนะตัวนี้ ท้องว่างนะครับก็สนใจอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับผ่านไปแล้วนะฮะเปิดราคาวันนี้ทั้งหมด4ตัวนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับผมอยากจะให้เข้ามาดูจริงๆนะฮะ สายควายวันนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับ ที่นี่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับ นะฮะพิกัดก็ตามที่ขึ้นให้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อตามที่ลงไปให้เลยนะฮะ มีทั้ง ตัวผู้มีทั้งตัวเมียในวันนี้ เอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ